นี่เป็นวิธีเช็คคีย์ Windows แบบง่ายๆนะครับก่อนอื่นให้เราไปที่ Play Store นะครับผม อันนี้ของ Windows 10 กับ Windows 11 นะครับทำแบบเดียวกันนะฮะ ให้เราพิมพ์ค้นหาคำว่า Show Key Plus ตรงนี้นะครับ เป็นแอปตัวนี้ครับ ก็กดคำว่า get ได้เลยครับ ดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะ แล้วก็รอดาวน์โหลดนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ไม่จำเป็นต้องล็อกอิน Microsoft Account นะครับ เราสามารถโหลดแอปตัวนี้ได้ฟรีๆเลยนะ นี่คือว่าดาวน์โหลดริง แค่ไม่กี่เมกนะฮะ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วมันจะอยู่ที่หน้า Start นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไป พอคลิกมานี่ข้างล่างนี่จะเป็น OEM ข้างบนจะเป็นคีย์ที่ Windows ที่เราซื้อมานะครับ หรือว่าเรา ลงจากแผ่นอะไรพวกนี้นะครับ OEM เป็นคีย์ที่ติดกับเมนบอร์ดครับ อย่างเช่นพวกMac ไอ้โน้ตบุ๊กที่ ซื้อมาแล้วเป็น Windows แท้ติดบอร์ดก็จะโชว์คีย์ OEM ตรงนี้นะครับ ก็คือคีย์ Windows แท้แหละครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ